ถ้าเกิดว่าผู้กองยังเห็นผมเป็นน้องชายผู้กองก็จับผมเลย ผมยอมติดคุก แต่ผมจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูก พี่ชายของผมเด็ดขาด
ไป
จ้า จ้า
อะไรเดินมากินน้ำแค่เนี่ยเรียกอยู่ได้ปะโถ ผู้กองครับ เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
จ้า เตรียมห้องขังให้ด้วย ผู้ต้องหากระทำความผิด ฐานทำร้ายร่างกายคนอื่น
ครับผม
สวัสดีจ้า
หมอครับ ให้ผมไปส่งนะครับ
ไม่ต้องฉันกลับเองได้
จะดีเหรอครับคุณหมอ จักรยานก็ไม่ได้เอามาไปกับผมดีกว่านะครับ ถ้าถ้าคุณหมอไม่อยากคุยกับผมผมไม่ชวนคุยก็ได้ครับ คุณหมอครับ คุณหมอยังโกรธผม เรื่องผู้กองธรรมโมอยู่เหรอครับ
นายทำอะไรลงไป นายรู้อยู่แก่ใจ
แต่คุณหมอครับคือว่า
อย่าพูด อย่าทำดีกับฉัน อย่าทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปกว่านี้เลยนะ
คุณหมอครับ
เราอยู่ห่างๆกันสักพักเถอะนะยง ฉันขอร้อง
ไอ้ยงนี่มันตื้อลูกสาวข้าไม่ลดลาวาศอกจริงเว้ย สงสัยต้องจัดคนเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงซะแล้ว
แต่ยังมีอีกเรื่องนะครับพ่อกำนัน
เรื่องอะไรวะยอด
หมู่เนี้ย ผมสังเกตคุณลิ้นจีเนี่ยเธอมีเงินใช้ค่อนข้างหนามือ ซื้อข้าวของเสื้อผ้าไม่เว้นแต่ละวันเลยครับ
โถนึกว่าเรื่องอะไร ผีพนันมือกำลังขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันก็หมด
แต่เรามีเรื่องกับเสียเล้งอยู่นะครับ ทำไมเสียเล้งถึงปล่อยให้คุณลิ้นจีเนี่ยเข้าไปกวาดทรัพย์สินในบ่อนไม่เว้นแต่ละวัน
ฉันก็คิดว่าเรื่องอะไร โถพี่ก็รู้นี่ว่าไอ้ยอดอะมันเป็นพวกชอบจับผิดชาวบ้าน แล้วมันเห็นว่าฉันใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มันก็เลยมาเป่าหูพี่อะสิ
ลินจี เอ็งแน่ใจนะ ไม่ได้ปิดบังอะไรข้า
แหม ฉันจะปิดบังพี่ทำไมล่ะ ฉันเป็นเมียพี่นะ ถึงเวลาฉันก็เปิดให้พี่ทุกทีนั่นแหละ
เปิดถ้วยแทงไฮโลสิไม่ว่า ถามจริงๆแต่ว่าลินจี ไอ้เล้งมันไม่อึดอัดใจบ้างหรือไง ที่เอ็งไปโกยเงินจากบ่อนมันไม่เว้นแต่ละวันน่ะ
โถโถโถพี่กำนันเล่นไพ่อ่ะมันก็ต้องมีได้มีเสียกันมั่งสิ เล็กอย่างหนึ่งนะ เรื่องพี่ทะเลาะกันอ่ะมันก็เป็นเรื่องของผู้ชายแล้วมันจะมาเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงอย่างฉันล่ะ เสียเล้งอ่ะเขาไม่สนใจหรอก ต้องคิดมากนะเดี๋ยวฉันมานะ
ผมสงสารคุณจริงๆเลยคุณลิ้นจี ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณเนี่ย ทำไมต้องมาเป็นเมียตาแก่คราวพ่ออย่างไอ้กำนันสอนด้วย คุณน่าจะมีความสุขมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะ
อย่ารื้อฟื้นเลยค่ะเสี่ย ลิ้นจี่มันอาภัพสิ้นเองอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ลิ้นจี่จะไม่ยอมเป็นหนี้กำนันสอน จนตัวเองต้องกลายไปเป็นทาสแบบเนี้ย
จะเสียใจเลยคุณลิ้นจี คนเราอ่ะชีวิตมันมีโอกาสเสมอนะ แล้วผมนี่แหละ จะเป็นคนไถ่อิสรภาพให้คุณเอง
เสี่ยทำยังไงเหรอคะ
เราก็ร่วมมือกัน กำจัดไอ้กำนันสอนซะ
อ้าวก็ ตอนแรกเสี่ยบอกว่าเสี่ยอยากจะคืนดีกับพี่กำนันไม่ใช่เหรอคะ
ผมเปลี่ยนใจละ ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมต้องการ คือคุณ
นี่เสี่ยเขารักเรา ถึงขนาดยอมเป็นศัตรูกับพี่กำนันเลยเหรอเนี่ย ลำบากใจจัง นี่ก็ผัวตามกฎหมาย อีกคน ก็เป็นผู้ชายในอุดมคติ อุ๊ย เลือกไม่ถูกเลยอะ ไม่น่าเกิดมาเป็นคนสวยเลยเนาะลิ้นจี่เนาะ
อ่าไหลเลี้ยวครับ <laughs> เจ๊ะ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  อ๋อเจ๊ะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรกินอะไรก็สั่งกลาง <coughs> อ้าวเฮ้ยไอ้ยงหรือไปไหนมา อ้าวทำไมหรือเพิ่งมาว่าปังเนี่ย
มีอะไรปะ
เฮ้ยอาเก่งเพื่องเรือไปมีเรื่องกับคุงเพิงตาแล้วอีดงตำรวจจับไปเลี้ยว
อ่ะนายเก่ง กินซะ ฉันซื้อมาฝาก
นี่มันเลยเวลาเยี่ยมแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เติมนิดหน่อยเองช่างมันเถอะ
ไม่ได้หรอกครับ กฎก็ต้องเป็นกฎ ยิ่งต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าตำรวจเห็นตรงอย่างผู้กอง จะฝืนกฎได้ยังไง
เลิกแขวะฉันสักเสียวได้ไหม นายเก่ง ที่ฉันทำไปนะเพราะฉันเป็นห่วงนาย นี่ถ้านายยังอยู่นอกคุกเนี่ยป่านนี้พวกเฉลงเนี่ยมันเชือดคอนายไปนานแล้ว
ครับผมทราบ
ขอดูมือหน่อยสิ ฉันรู้ว่าฉันเป็นตำรวจที่โง่นะ แล้วก็เป็นตำรวจที่ไม่เอาไหน เพราะอย่างนี้ ฉันถึงต้องทำตามกฎ เพราะฉันมั่นใจว่า สิ่งที่ฉันทำไปเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไร ฉันต้องเป็นคนที่ถูกต้องเสมอ แต่มาวันนี้เนี่ย ฉันไม่รู้สึกแบบนั้น ฉันรู้สึกว่าตัวเองผิด ผิดที่ไม่ได้ปกป้องนาย ไม่ได้ปกป้องน้องชายของฉัน
ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ เราก็แค่สาบานกันเล่นเฉยๆ
ถ้าสาบานเล่นๆเนี่ย แหวนที่ฉันให้นาย นายจะห้อยไว้ทำไม
ผมก็แค่เห็นว่ามันสวยดีเวลามีเรื่องกับใครจะได้อ้างชื่อผู้กองได้
นายเก่ง เรื่องวันนี้เนี่ย นายยกโทษให้พี่ชายคนนี้ได้ไหม
ผมก็ไม่ได้โกรธผู้กองนี่ครับ ที่วันนี้ผมมีเรื่องกับคุณเพลินตาก็แค่เพราะผมอยากจะปกป้องศักดิ์ศรีของผู้กองก็เท่านั้นเอง
ทั้งที่นายรู้ว่ามันจะมีปัญหาตามมางั้นน่ะ
พี่น้องกัน ติดคุกแค่นี้ไม่ตายหรอกครับ
ชีวิตฉัน มีแต่ปกป้องคนอื่น นี่เป็นครั้งแรก ที่มีคนมาปกป้องฉัน นายเก่ง ฉันขอบใจนายมากนะ ไอ้น้องชาย ขอบใจจริงๆ
เห็นไหมเห็นไหมจ่า ในคุกในตารางแท้ๆยังพลอดรักกันไม่อายผีสางเทวดา ถูกใจเอ้ยขัดใจ
ไหนไหนหมู หมูก็พูดไปทั่ว นั่นเขากอดอย่างฉันพี่น้อง
พูดแบบนี้แสดงว่ายังไม่แน่ใจสิท่า งั้นก็ติดตามดูกันต่อไป แต่จ่า ฉันว่าจ่าจะอยู่ข้างหลังฉันนานเลยมัน ฉันไม่อยากกลายเป็นอีกคู่หนึ่งอะ
ดูไปกำลังเพลิน
อืม
อาผู้หมวกเพียงพองนี่ อาผู้หมวกเพียงพองอีไปไหนดึกดึงป่านเนี้ย ฮะ
ไอ้เก่งนะไอ้เก่งมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไงวะ งานใหญ่ยังไม่ทันเริ่ม แล้วติดคุกขึ้นมาจะปล้นเสี่ยเล้งได้ยังไงวะ รู้แล้วครู ต้องเป็นเพราะไอ้ธรรมโมแน่ มันคงแค้นที่ฉันไปต่อยหน้ามันเมื่อคราวที่แล้วมันก็เลยมาลงที่ไอ้เก่งไง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตำรวจรังแกประชาชนนี่หว่า ครู ต้องไปสั่งสอนไม่รู้เรื่องครูเห็นด้วยกับฉันไหมครูไปกับฉันไหมครู
โอ้ยยงข้าขอ เอ็งหยุดพล่ามสักทีได้ไหมวะข้ากำลังใช้สมาธิอยู่
อ้าว ใครจะไปรู้เหรอครู เห็นครูนั่งเงียบๆครูนึกว่าชอบฟังฉันบ่น ครู เงินพอไหม
จะพออะไรแล้ววะ คดีชกลูกสาวเสี่ยเล้งนะเว้ยไม่ได้เตะหมูเตะหมาเงินแค่สี่ห้าร้อยบาทเนี่ยไม่จะไปพอประกันตัวอะไรวะ อ้าวเฮ้ยใครวะ
ไปดูกันเถอะครู
เฮ้ย ถุงอะไรวะ
ครูครูระวังครู อาจจะเป็นกับดักก็ได้ครู ไอ้เก่งไปมีเรื่องคุณเพลินตาไม่แน่เสียเล้งอาจจะวางแผนเอาระเบิดมาแขวนไว้หน้าบ้านครูก็ได้
โอ้โหไอ้ยง ขี้เมาอย่างข้าเนี่ยนะจะต้องเล่นงานด้วยระเบิดเชียวเหรอวะ แค่ไม้จิ้มฟันเนี่ยข้าก็ตายแล้ว เอ็งหยุดเพ้อทีเถอะไปถอย
ครูไม่ไม่ได้ครูอันตรายครูครู
เฮ้ยถอยไปถอยถอยถอย
เฮ้ย
ระเบิด ระเบิดอะไรแล้ว เงินเว้ย
โอ้โห ครูทำไมเงินมันเยอะขนาดนี้ครู
เฮ้ยไอ้ยง
ครูเงินใครอะครู
เฮ้ยมีจดหมายด้วยเว้ย ฉันเป็นเพื่อนของนายเก่ง เอาเงินนี้ไปประกันตัวเขาให้ด้วย สงสัยจะเป็นแนวร่วมคนใหม่ ที่ไอ้เก่งเคยเล่าให้ข้าฟัง ไอ้ยงเข้าไง